ฟูจิโคราชครับ ครับมาถึงแล้วครับ แก๊งสมาชิกพวกเรานะครับ มื่อนี้มานำกันหาคันครับ หลากหลายหลากสไตล์ครับ พร้อมด้วยคันนี้ ครับหลังจากกินกาแฟเสร็จครับ เรียบร้อยครับ
เงินมาเงิน
จอดถ่ายจอด
มาไทยการใส่สเปเชียลทุนด้วยนี่
โอ้เบิ่งด้วย special tool ครับ
ประเด็นคือเพื่อ
อดีต maintenance จากบริษัทชื่อดังนะครับเนี่ย
เป็นปัจจุบันก็เป็นอยู่บักปัวมึง
พูดแล้ว <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาสิว่ากูมีแต่ไทย
ว่าแล้วเสียงนึกว่ารถผมตอนแรกอะ
รถน้องน้อยครับรถน้องน้อย
เอ้าต่อไป
แต่ทำออก
ตอกตอกตอก
ลง มานี่
นายช่างนี่บ่รู้เรื่องอย่างเลยนี่ซุ้มนายช่างกันนั่งหลับเนี่ย
เอาได้ปะ
เอาเลย ขาไปแล้ว
เอาออกมา
ลงไป
ตีหน้าลาครับ ตั้งฉายาให้ครับทริปนี้ ชื่อว่าท
ลาเลย
ริปตีหน้าลา
เดี๋ยวเอาปลดโซ่ก่อน
เดี๋ยวซ่อมรอดครับ เดี๋ยวดีพาไปเบิ้ง ว่าจังไหนต่อเด้อโอเคครับรูทคอร์สครับ
หลุดคอ
ลูกปืนแตกน้ำหนักคนน่าจะเยอะกว่ารถ
เอาขี้อันนี้ไปเปลี่ยนลูกปืน
ถือตัวนี้ไปกันเลยนี่
ตอกออกแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนหาเบอร์ใส่ก่อน
จอไว้นี่แหละขี่ไปทำก่อน
ไอ้เชี่ยตีมึง
เออ
ไม่รู้สึกมาตั้งนานเลยเหรอ
มัน
ไม่
มันน่าจะส่งสัญญาณอยู่นะมีเสียง
อืม
ไปแม่รถคันหน่อยขี่ไปง่ายๆ
เมื่อเช้ามันแค่ใส่
แสดงสงสัยทริปนี้ออกจากทริปนี้ท่านตีจะซื้อรถใหม่ครับ <laughs>
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
โชคดีครับเรามาเจอร้านซ่อมนะครับ อยู่ในตัววังน้ำเขียวนะ เป็นน้องช่างซ่อมนะครับ ประจำหมู่บ้าน ก็ร้านอยู่ตรงก่อนไปทางผาเก็บตะวันครับ ขวามือมีมาดครับ บนความโชคร้ายเรายังมีความโชคดีอยู่ครับมาได้อะไรร้านนี้ครับ ร้านกออะไหล่ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ พร้อมกับซื้อประแจติดรถหนึ่งคันหนึ่งอันครับ จานตี <laughs>
ไขออก
เดี๋ยวไปกันต่อครับไปประกอบไม่รู้จะออกได้ไหมหมดหน้าที่ช่างใหญ่ครับ ช่างใหญ่เคาะเรียบร้อย ขันไหมตี
นั่นไม่ตึง
เติงหรือตีก็ได้ ประแจอุตส่าห์ซื้อมาแล้วนั่น
มันต้องหาที่จับมาเนี่ยซื้อเบอร์ไหน
เสียงมา
ซื้อเบอร์ฟังผัวมา
ซื้อมาเลยดิ
ซื้อมาเลยเหรอ
นี่มา
เออนั่นแหละ
เอาฟังกูดิฟังล็อกไหม ฟังด่ากันไหมกันไงเดี๋ยวกูเอานี่มาขัดไว้
เออ เอาดาไข่ดาไข่ นี่เด้อพี่น้องเรียกเด็ดงวดนี้
เดี๋ยว
ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปองเดียวกูปองเดียวอ่ะ
เป็นไงครับบายออฟแล้วเป็นไงครับ
ไปสิครับ
ผ่านป่ะครับ
จะซ่า
ครับ
ผ่านป่ะ
เมื่อแล้วนี่
สุดยอด
สอบแล้วสร้าง ใส่วิศวกรในคนนี่
บอกกัน
1 2
บอกแล้วไว้ใจได้ครับ
3 4 5กับตัวกู
สนุกจริงๆ
โอ้ใส่ manager สอบเนาะเจอ
ระหว่างเส้นทาง
manager สอบไหมครับป้วนแหละสลอง
ไม่ว่า ต้องบอกว่า engineer สี่ ไอ manager อีกหนึ่ง
เฮ้ยเป็น manager เราซับ engineer เลย <laughs> ปัญหาเกิดแล้วครับปัญหาที่สองของทริปเราครับ
เราต้องอยู่ตรงไหน
กูบอกให้รอย้ำมือเว้นบ่รอไปรอย้ำมือแรง น้ำอย่างก็ น้ำรอแรง
ยังมือแรงมันยังมือแรง
รอสุญาม รอสุญาม เอาคือว่า
สมบูรณ์
มันนี่กัน ลุงเจภูมินี่
น้ำรอแรง น้ำรอเย็นมันออกครับผม
รอสุญามออกปั๊ม
คุณน่ะ ย่อยปอกๆคนน้ำไหลสิล่ะน้ำย่อยไปหลายทางเลย
มันเศร้าเหรอวะ มันหอนเอา
ลูกร้อยข้างบ่
บอนปั๊มรอเย็น
ครับเขามือแรกของเขาครับ
ส่งให้เมียมึงดิ ไปไว้แล้วกะเพรา
ปวด มันไม่เคยกินเขา โทรบอกเมียนะตี
อืม
ได้กินเขาแล้วได้ที่ล่างคุณเสีย
ต้องบอกมึงด้วย
ครับมาวังน้ำเขียวจะอย่าลืมนะครับแวะร้านนี้นะครับ อยู่ข้างที่ว่าการกำนันตำบลไทยสามัคคีนะครับ ด้านกับเขาร้านนี้ครับนี่แซ่บมากครับ แล้วแถมน้ำผมขวดนึงนะ โคตรใจดีเลยครับ ใจดีมาก มาเจอกันหม่องแคมปิ้งครับนี่ครับ คนอีสานบ้านเฮาครับใจดีครับ กล้องบ่ชัดแต่ว่า น้ำใจชัดเจนครับเราอยู่อำเภอเสริงสาง ไม่ใช่สิคอนบุรีครับ ได้เสบียงเรียบร้อยจากตลาด แล้วก็ รับรองว่ามากับบ่าวตองแต่งไม่ได้กินมาม่าครับ ผลไม้เพียบครับก่อนที่เราจะเข้าป่ากัน มาดูว่าจะได้อะไร หลังจากนี้ พร้อมกับเงินเหรียญ โอเค มาดูกันว่าไข่จะแตกหรือเปล่านะครับ ได้ไข่มาด้วยเนี่ยอาหารเช้านี่ไปแล้วครับ ทางดีมีเซเว่นครับ ทางดีมีเซเว่นทางดีมีเซเว่นวันนี้ครับไปแล้วครับพาน้องๆมาเชือด ทางดีมีเซเว่นครับ <laughs> สวยงามมากครับ ไปแล้วครับรับน้องครับ มีทั้งป่าอ้อย <laughs> ครบบรรยากาศครับทั้งป่าอ้อยทั้งอะไรครับฟูจิครับอยู่ตรงนู้นครับ เราจะไปนอนตรงนู้นกันนะครับวันนี้ สวยงามมากครับผม หลังจากบุกป่าฝ่าดงมาครับ แล้วเราก็มาถึงครับ ฟูจิเมืองไทย ฟูจิโคราชครับ เป็นไงบ้างครับปลาไหลทะเลทราย
โอ้โหจัดไปหนึ่งดอกครับวันนี้ โหดๆปลาไหลชอบฮะ คลิปนี้
TNT ก็ยังมาได้ครับผม
มือตรวจอยู่
สุดยอดกำลังหาที่จอดก่อน
สายตูดครับ สะบัดซ้ายสะบัดขวาครับ
ได้
อีกไหม
ส่วน
ข้างหลังก็จะงามคือทะเล
TRK เราแบบสบายจ้า
เอาอีกหน่อย โอ้ไม่จะมาทางเลย
RX1 ก็ ขึ้นได้ครับ ส่วนคันนี้สบายหรือ แอฟริกันครับ ปลาไหลทะเลทรายมุดทรายไปหลายรอบครับวันนี้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เรียบร้อยครับผมวันนี้
เอาเสียงออกฝั่งนู้น
อันนี้คือ จะหายเหนื่อยเพราะสิ่งนี้แหละครับ
hammer หน่อยเพื่อน
ถ่ายรูปก่อนดีกว่า
ค้อนใช่ไหม
hammer hammer hammer
มันคือมัวว่ะ มันมัวว่ะ มัวคักบักนี่ เกียร์มัว
ขอ hammer หน่อยเพื่อนขอ hammer หน่อย
เกียร์มัว
เกียร์มั่วเกียร์มั่วเฉย
เกียร์มัว
กูอีบอกนุ่น กูอีบอกนุ่น
โอ้งามคักว่ะภูเขาฟูจิ
มันเปลี่ยนเรื่องละ
งามไม่ดิงั้นมาท้อง
อ่ะ
ไอที่อยู่บนตัวเขานี่กว่าจะได้มาต้องไปบัวขาวไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะครับ
ตอนนี้มีขาเดียวไว้ตะปบอย่างเดียวตะปบสาวๆไม่ใช่ตะปบเหยื่อนะตะปบสาว
ขายยัง ขามังกร
ๆมีขาเดียวด้วยนี่ขาตะปบด้วยนี่เห็นบ่นี่
เออเพิ่งมาสักก่อนที่จะพบแต่ยังกระไร
เด้อ
ไซเนเดอร์ครับวันนี้
ตอกตอกตอกเด้อเด้อเด้อ
นอกจากล้อหักแล้วยัง
เว้ย ประกาศก็สู้โลอยู่
นอกจากล้อหักแล้วก็
เอาถึงพื้นเลยถึงดินเลยแล้วก็
ขาเส้นหักครับ
งัดออก
ถ้าเกิดลมมาคืนนี้มันจะนอนยังไงไม่รู้ครับ
สวย โอเค
กลัวบ่อยู่เลยลมมันแห้งมา
โอ้
แต่แอฟริกันสุดยอดว่ะ
ย นี่มันแนวตึง
บอกแล้ว
แห้งอีหลีแห้งอีหลีว่ะ
เสียกนี่นี่ แนวตึงเสียกนี่นี่ นี่วิธีตึงเสียกเขาเบิ่งไว้เด้อ
ไม่ นิ่งเลย
ฮะ
ทางยังไงก็มาไงก็ช่างนิ่ง
โอเคที่นี่มัดข้างสี่อัน
ก็มันเป็นรถบุกทะเลทรายเนาะ
ใช่
เสียกใช้อย่างนี้
ลาไปด้วยแสงสุดท้ายของวันนี้นะครับ <coughs> เขาก็ทำการกางไฟชีตเรียบร้อย อันนี้คือเรามามอไซค์ใช่ไหมนี่ นี่ครับมามอไซค์นะครับแต่ว่าดูครับ เต็นท์ครับ
เติงให้
เขียวฟ้าม่วงครับ
ไม่ให้นี่
ทวิน แล้วก็ พี่ทองครับ
เดี๋ยวภูกาวชีสครับที่
โอ้มืดคัก มืดคักมืดแนวว่ะ
เอา
ซื้อบ่ได้ซื้อมาเด้กูลืมเพื่อนว่ะ
สายกูสายน้ำใจปะน้ำ
อีเอา อี โอ้เสียของเบิดวะอ่ะห้าออกอ่ะ
แช่เถอะครับ
ห้าออกเสย คนละขับครับวันนี้
น้องพี่น้องพี่ตากล้องน้องพี่ตากล้อง ตากล้องน้องพี่ครับ
ครับผม
มาถามเมื่อกูเนี่ย
นี่ดี
มันบริษัทนะครับเด้อกล้องบริษัทนะครับ
ตากล้องน้องพี่ครับตากล้องน้องพี่เด้อ
นำมาแล้วครับ
ตากล้องน้องพี่
นำมาแล้วครับแม่นึกว่าที่นอนบัดเนาะ
แหมกวนเรือหยอด
เออ
อ่ะเดี๋ยว
มันจะบ่หายเตะ
ให้เหรอเอ้า
ฮะ มันจะบ่หายตี
แต่กองไหม
อย่าหยอกมันไหล
เดี๋ยว
นี่นะครับพ่อมากับรถทะเลทรายครับ
นี่ครับนะ
รถทะเลทรายฮะ
นี่คือจังหวะเผาหัวนะฮะ
รถทะเลทรายนะฮะ
ไม่หวั่นฮะ
อ๋อหอฮะ ดูแบกที่นอนฮะ3 ฟุตครับ
กูนึกว่า
หนา 3 ฟุตหนา
ห่วงยาง
3 ฟุตหนา6 นิ้วครับ
ของแล้วมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ถ้าสาวๆอยากมาด้วยครับไม่เจ็บเข่าแน่นอนฮะ
หวาน นุ่ม
หนานี่เมื่อวานเลยวะ
มันต้องกลัวกลัวกลัวแบบอึ๊บอึ๊บไง
ใส่ลองมึงดูมึงอะ
กูกินแล้ว
เดี๋ยว
พี่บอกเด้อ
เดี๋ยวกูบอกท่านว่าง
เด้อ
เดี๋ยว
เอามาสูบแค่เดียว
อันนี้ต้องพูดอะไรไหม
แล้วแต่มึง
จะพูดอะไรไหม
เดี๋ยว
รอบหน้าจะไม่ลืมทำบุญแม่ย่านาง
<laughs>
อืม อืม
อันนี้ปูยาวได้ป่ะ
ผู้มาเยือนครับเจ้าถิ่นเจ้าป่าครับ บ่เห็น มาบอกเลขตีนะไปข้าปุ่นโอ้หามเอ้ยบักไง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
กูจะไปเรียนน้ำตอนนั้น
มา
นั่นเลยเอาลงเรียนน้ำเนื้อบาสอ
สูบนะ สูบไปนะสูบไปนะ สูบ
เอาคือหูหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนหูก่อน
โอ้หวัน เออ เขาบ่เนี่ย เขาอยู่บ่ เขาบ่
อ๋อ
ค่อยๆแทงหน่อย ตอนนี้ไม่ต้องรู้นะครับว่าเราทำอะไรครับ
เปิดที่ไหนเนี่ย
พอทำนั่นแหละทำนั่นแหละ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปาพี่ละแม่ใช่บอกไปทั่วครับ
เออ
สำหรับตอนนี้นะครับเริ่มลิ้นล้วนเบิดสกุลแล้วครับ
ไล่ตาม
เอาหามเลย
ได้ไป
ก็เดียวกัน
โชว์เลยเด้อโชว์เลย
นี่พาไปเบิ้งที่นอนของอันแอฟริกันครับ แอฟริกันครับอันเสีย
ได้หรอเราไว้อยู่ใส่แล้ว
แอฟริกันครับอันเสียครับ
สาวๆไม่ผิดหวังฮะ
เบิ้งโอ้เบิ้งเต้นแอฟริกันที่หรอคุณนะ เนาะ
แอฟริกาทวิน
แอฟริกาทวินครับ อัน <laughs> โอ้แม่นี่สุดยอดเลยปะ กวนเตียง king size ครับนี่ เตียง king size ครับ แล้วก็เตียงคนใช้ครับ <laughs> แอฟริกาทวินครับ
ของเราโชว์จูนี่กูว่ารู้เรื่องแล้ว
แอฟริกาทวินแล้วก็ CIF ครับ ที่นอน CIF ไหมตลกกันเลยวะ ครับตอนนี้ครับ เขากำลังสั่งไฟครับ
ม้วนไปดึงให้มันตึง
งามอีหลีวะพี่น้อง นี่คือความงดงามของการมาคัมเป้งนะครับ
หมุนหมุนล็อกให้มันไม่ไหลอ่ะเห็นไหม
เฮ้ยสร้างมาติวะคือหูใหญ่ใช่ปะพุ่นนะ
โอ้ยตัวบอกปอบไปใช่ไหม
มากับเบาตองบ่มีคำว่าอดครับ
ซูซี่ครับซูซี่
เยอะ
ทำนี่เพื่อพี่เพื่อน้องนะ เพื่อพี่เพื่อน้อง
โอ้หอมครับวะ หอมหอมครับวะ หอมอีหลีวะ คำหูสวดโอ้ กินปุ๊บหูเติงปั๊บเอา แมงเอ้ย
หนึ่งละ
มึงสึ
เงินที่เขาลงทุนไปมันคุ้มบ่ยังเสีย
โอ้โห
โบ
กูบอกว่าเอฟเฟกต์การเล่นคุ้มกว่าหมู่
บ่คุมจะคัน
แต่ กูบ่มักเอฟเฟกต์การเล่น
เพราะ
มันบ่งาม
เป็นหยังคือว่ามันบ่งาม
กูบ่มักตามันอีกบ่มักตามัน
โอ้ไฟปีศาจเนี่ย
มึงเปลี่ยนตาดิล่ะ
แต่ว่ากูบ่ได้บอกว่าปอ
มาเร็ว
เอากูนั่งทับมึงเหรอวะ ที่นั่นยกแมสเหรอบอกปอบยก
หมอลำทำการแสดงนะครับ บายเข่าก่อนไปเล่นน้ำครับ
เติมพลังกันพี่น้องเอ้ย
ถอดสร้างครับ
พลังกัน
งาเตรียมเลย
อืม
เห็นไหม แซ่บอยู่นะ โอเคครับผมทริปนี้นะที่จบไปเพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศสนุกสนานมากมาย
ครับ เจอกันรอบหน้า
ท่านปีครับเจอกั
รอบหน้าครับผม
นทริปหน้าครับ
ภาคสองภาคสอง
ปลาไหลทะเลทราย
ต้องกึ่มแน่นอนครับทริปหน้าเจอกัน
ทัวร์กึ่มๆเก็บของเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรือขยะเก็บขยะลงถุงเรียบร้อยแล้วก็จะกลับกันครับ
กินได้เราก็ต้องเก็บได้ครับ
ลาไปกับบรรยากาศงามครับ เจอกันทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีนำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ